สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่สาม คำที่เจ็ดสิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยห้า พร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ ขออายอขาย ขาย ขออาวอขาว ขาว ขออาวอขาวไม้เอกข่าว ข่าว ขออาวอขาวไม้โทข้าว ข้าว ขออีขีไม้เอกขี่ ขี่ ขออีขีไม้โทขี้ ขี้ ขออีดอขีด ขีด ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ขึ้น ขออุดอขุด ขุด ขอเอะมอเข็ม เข็ม ขอเอาเขา เขา ขอเอาเขาไม้เอกเข่า เข่า ขอเอาเขาไม้โทเข้า เข้า ขอเอียงอเขียง เขียง ขอเอียนอเขียน เขียน ขอเอียวอเขียว เขียว ขอแอะงอแข็ง แข็ง ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง แข่ง ขอแอนอแขน แขน ขอไอไขไม้เอกไข่ ไข่ ขอไอไขไม้โทไข้ ไข้ คอโอดอคด คด คอโอนอคน คน คอโอนอคนไม้โท ค้น ค้น คอโอบอคบ คบ คอรออัวครัว ครัว คอรออูครู ครู คอวออำ ความ ไม้เอก คว่ำ คว่ำ คออคอ คอ คออยอคอย คอย คออยอคอย ไม้เอก ค่อย ค่อย คออะคะ ไม้เอก ค่ะ ค่ะ คออะคะ นออานา ไม้โทน้า คะน้า คออะดอคัด คัด คออัวคัว ไม้เอก คั่ว คั่ว